วันนี้ก็อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มากินหมูกระทะกันครับ อันนี้ก็เอามาจากสกลนั่นแหละครับ แล้วก็ไอเนื้อโคขุนครับเอามาซื้อมาจากสกลตั้งมีอยู่สองแพ็คแพ็คแพ็คก่อนตุนก็กินไป แต่ว่าตุนถ่ายคลิปเปล่าเออถ่ายคลิปอยู่เนาะอืมเหลืออีกแพ็คหนึ่งเอามาด้วยแล้วก็ทามาด้วยทุกคนนั่งกินหน้าบ้านหน้าบ้านน้องแพรวมาขอบคุณครับบุญเส้นโอเค
สิบห้าบาทอู้สิบบาท
เอาไฟมาด้วยครับ เราเอาไฟที่เราขายของมาด้วยสำหรับการใต้ต้นไม้ในการถ่ายทำของเรา สว่างสวัยสว่างสวัยไหมบี้
สว่างมากค่ะ
เห็นสิวเลย
แต่เหมือนกัน อาจจะชงนะ
โอ้ยเหมือนกันแท้พี่น้อง นี่ฮะ เอาปลั๊กมาด้วย ต่อสายยาวไปเลย อืมผักครับ เอาอะไรอันนั่งลูกอ่ามาครับทุกคน
พี่เพลเอาชีสล่ะ
แล้วหนูกินโค้กไหมลูก
พี่
นี่มีชีสด้วย
จะไหน
มีชีสด้วย น้องแพรใส่ใส่ผ้าถุงอะไรครับ
กินครับ
ถ้วยอะไรอ่ะ พี่พี่เพล
ผ้าถุงผู้สวย
แต่ว่าถูกของแม่
ถ้วยนั้นอยู่ไหนพี่เพล
ฮะ
ถ้วยอ่ะ
มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่หนูไหม
สวัสดีค่ะ
เห็นหมดทุกคน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อื
ะ
ม
แหวม
อีเบื้องหน้าหนูไม่ได้ไป
เอ็งกินค่ะ
เลย
แต่งหน้าเลย
ไหนหลอดได้ไหมอ่ะ
ยามาแล้วมากิน
เพื่อแสงสว่างครับย่า <laughs> หรือเอามาสองดวงเลย
ก็จะมืดแล้ว
ไว้ถ่ายคลิป จะมืดแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้ที่รักโอ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไลอัน
แมวผักความไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าย่างครับบีบี้ย่างเลยครับ อ่ามาทุกคนกินหมูกระทะกันง่ายๆแล้วอันกินหมูกระทะนะลูก
ไม่กิน
ทำไมไม่กิน พูดเพราะไม่กินครับ ต้องพูดครับด้วยนะ
ย่านไม่ชอบหมูกระทะด้วย
รู้ไหมถ้าถ้าเกิดไม่พูดครับป๊าป๊าก็จะ
ไม่ซื้อของเล่นไทย
ไม่ซื้อของเล่นให้ต้องพูดครับด้วย
เจ็บนะ
งานเครียดแล้ว เออ
เอาไม่งอแงลูก
อ่า ใคร อ้าวอ้าว
อันนี้อันถอยถอย เอาให้อันเอาให้อันพี่ตุน
ย่างเลยครับ เอาผักใส่เลยครับ อือหือ
เขาก็พูดให้เขาก็ล่า
มาหมูกระทะ พ่อล่ะที่รัก
ก็ไม่กิน
พี่ตัวนั่งไหน
นุ่นที่รักนุ่นกับอัน
นั่งกับอะไร
มาครับหมูกระทะ
เอาพี่เดียวพี่ค่ะ
อ่าเอาสุแก้วเออมันจัง อืม มันมากเลย
ย่ากินแครอทไหมลูก
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินครับ
ไม่อยากกิน
โอเคมันมีก็ไม่ให้กินเดี๋ยวให้ไอ้นะปล่อยกิน
เอาไม่ใช่เผ็ดด้วยพี่แพลว
กินเลยน้องพลอย
อันมันเดือดกันเดือดแล้วดิ
เนื้ออะไรย่างแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะใส่ไปเลยพริกเลย
พี่แพลวอันนี้ทำไงอืม
เขาเทถั่วแล้ว
โอ้
มาเจียว
เอา
ย
ขม
เอาเอาวะเนี่ยหมักหมักสมูกับแซ่บใจดิเหรอ
ใช่เทใส่หมูเนื้อใส่หมูอ่ะไม่ทำไม
แล้วใส่น้ำซุปที่รักก็ใส่น้ำปลาเยอะอยู่นะ
มือยัง
มืดแล้วจ้ะแถวนี้มืดแล้วจ้ะ
โอ้โหโบราณ
อะไรลูกมันกระเด็นเหรอลูกโอ้น้ำขอโทษ I'm sorry
I'm sorry
and you
โอ้น้องพลอยเอาน้ำจิ้มอะไร
เหมือนเลือดเลยเนี่ย
พี่ไม่ซื้อเห็ดเข็มทองมา อืม
เออ ไม่ได้แวะเลย
ไม่ได้แวะไม่ได้ย่างตลาดเลยเบบี้อันนี้
ไม่ชอบกิน
เทใส่เลย
ไม่เบบี้
เอาใส่นี่ก็ได้พอชอบใช่ไหมเทเทใส่เอาเกลียเลยเนาะอืม
เราเราเรากินผสม
โอ้ยมันไหล
อ่า มันไหลเลย
อ้ากระเด็น
พลอยเอาไปเนี่ยพลอยเอาไปลูกนี่เอาบ่เอาจานมาใส่
เอามานะ
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
มาทุกคนมา
รอยัง
ขอบคุณค่ะ
เอายังครับ
ไปนะครับ
อืม
อืม
เออ แล้วอัน
อ่ะ อันนี้มันอร่อยไหมน่ะ
อันที่มันเป็นอันนี้เด้ที่ว่าไอ้
กินหอมจัง
หอมจังเหรอลูก
อะไรนะ
ใช่
ที่ที่อะไร
กินไหมครับ
ต้องกินยังไงอ่ะ
ไม่กิน
ที่อะไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ย่างให้เด้อ
นี่ นี่อ่ะ
ชีสชีสเอาชีสใส่แล้ว
พี่เพียวเอาชีสใจให้มันหน่อย
อ่ะอยากกินไส้กรอก
ไม่ใช่กรอก
อันจะกินไส้กรอกเอาไส้กรอกมาย่างให้ลูกไงมาเดี๋ยวเขาไปเอาให้
เออที่เอาไปเอาให้
แล้วมันกินยังจิ้มยังไงอ่ะ
อ่า
แล้วก็กินเลยนี่
จิ้มเลย
ย่างย่างคือน้องพลอยก็ได้
อืม
อ่าจิ้มนั้นก็ได้ อ่าเดี๋ยวไปเอาไส้กรอกให้ลูกก่อนทุกคน
แซ่บ อืมจิ้มยังไงพี่เบี้ย
อืม
เขาถ่ายไปอยู่
ใส่ไปเดี๋ยว
พี่ไหนพี่แพรว
ผัด
อยู่อยู่ในช่องช่องเอ
เอาพี่เพล
อื
พี่แพรวอ้าว
ม
พูดเป็นอยู่เป็นลูกพี่แพรวลูกพี่แพรว
พี่บอยครับ
หนูขอนะคะ
ฮะ
พี่แพลวครับ
ครับลูก
อืมพี่ติดทั้งสองตัวเลยอ่ะ
ครับไฟหน้าบ้านยังไม่ทำนะลูกมันก็มืด
มีมือเดียวน่าจะหวังดีนะโอเคไหม
อยู่กันต้องมืดมืด ครับ
ขอหน่อย
ฮะเดี๋ยวหน้าเฮ็ดให้
เอาไปกัน
อืมนม
อ๋อขอโทษ sorry
นี่สิ่งที่หนูอยากกินคือชีสทอดอะ
อัน
เดี๋ยวทอดเลย
ที่อันที่เป็นฝอยๆบ่มีก็เลยกินอันนี้แก้ขัดเดี๋ยวก่อนอยู่ในเซเว่นบางเซเว่นก็บ่มีไงน้าก็เลยอันนี้มาจ้ะไม่ได้เฮ็ดให้นะ
ผสมนมผงแปดเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเทน
เอบี้เนี่ยเก็บอันนี้มาย่างใช่นี่ไอ้อย่างนั้นลูกกระเจี๊ยบอย่างเนี้ยเอามาย่างใส่กิน
ก๋วยเตี๋ยวไหน
นี่ไงลูกกระเจี๊ยบอันน่ะ
กินได้แล้วเหรอ
มื้อเขาเก็บขยะเนาะเก็บขยะรอบบ้านกัน
ที่เขาทำหม่าล่ากินน่ะเหรอ
มาล่าก็ต้องซื้อผงมา
อุ้ยร้อนร้อน
อะไรคะค่ะ
เนื้อแพ้แซ่บ
ตอนนี้พี่กำลังบูชาเทพเจ้า TikTok อยู่ครับ
พระเจ้า
ที่รักและอันเรียกพี่แพรวครับ
พี่พี่ตูนไอ้ไส้กรอกที่หนูแกะแม่ซื้อมาไว้ก็มีนะแกะแล้วอ่ะ
เหรอไม่แก่แล้วนี่ไง
มีเยอะอยู่
เอาปิ้งปิ้ง
เอาพะ
ปิ้งปิ้งโอเคลูก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันละลายก่อน
เอาน้องแพลวปิ้งให้ลูกชายหน่อย
นี่
สายล่า
อันที่ที่ที่
เรียก
ที่เยกินจังซี่จังซี่
โอ้มันลูกชิ้นเป็นอย่างนี้อ่ะดู
พี่เพียวแล้ว อืมไอ้ซอส
อ่าเดี๋ยวให้แม่แพลวปิ้งให้ลูก
เอ้ยไม่ใช่ซอส
อ่ะ
ไม่ใช่หมูกระทะเลย
ที่รัก
ไม่รู้เหรอ
ไม่เคยสินแม่
มันพุ่ง
มันปุ้งปุ้ง
เคยสินแม่อะ
นี่แต่มัน
อ้วนนั่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้
อยากกินไส้กรอกอ่ะ
ไส้กรอกเดี๋ยวนี้เอาย่างเนาะลูกเนาะ
ย่างย่างช้อนนะคะช้อนซุปใส่
อันไหนอร่อยอ่ะมันกินไม่เป็นอะน้ำจิ้มมันอ่ะ
อ่ะ อ่ะ กินไม่เป็นอ่ะไม่มีตา
อันนี้อันนี้เอาเอาผสมพี่เอาผสมมันก็ได้
พี่ชอบกินตรงนี้
ผสมยังไง จะกินเลยอ่ะ
อร่อยไหม
โอ๊ยเนี่ย
เย็นเย็นใจจ
เย็นชื่นใจจังเลย เย็นชื่นใจ
อืมเจ็บหูขอซื้อสองคำหนูบอหนูเอาไว้เนี่ย
เบบี้อันนี้นี่นี่ นี่ไอ้นี่นะ
มา
กินกับซอสเกาหลีแซ่บ
ไม่ใช่เกาหลีลงไปเลย
อืม
ที่รักกินลูกกระเจี๊ยบไหมคะมีกระเจี๊ยบอยู่หักมาหักมาย่างเอาไหม
เหรอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหักมา
มันใหญ่มากเลยนะเห็นไหม
เดี๋ยวมัน
ำมาดูหาตั้งนานแล้ว
อะไรเลย
อืม
ใช่อืม
อยู่หน้าบ้านทุกคน ตรงนี้เป็นมุมประจำของเราครับในการถ่ายทำคลิป
เย้
ฝนจะตกไหมจะไม่ต้องเอาไฟออก
โอ้
เอาไฟออกเลย
เหรอ เร็วๆเร็วๆแกะเร็วๆหน่อยอันหิวแล้ว
อันเจ็บมือ
ทำไมมันจุดมือ
อันอันถือดูยากอะมันจับไม่ได้ก็จับแบบนี้ได้อะ
มันกินยังไง แล้วแล้วมันกินยังไงต่อ
มาแถว
ใส่น้ำจิ้มไหน
มาแถว
อันถ้าจะกินนะเยเยเยที่ใส่นี่แล้วก็ผสมกับอันนี้หน่อยนึงถ้าเยนะนี่บีให้มันสิ
อันขอยิงขึ้นตาก่อนอืมขาร่วง
อืม
เดี๋ยวให้มันยำแหมก็นี่ก่อนเยอันถ้าอีหลามากินที่หลาก็กินได้เลยแต่เยที่มักแบบแหมๆนะ
ป่าเกิดเลยอุ้ยแต่มันแต่นี้มัน
เออกระเด็นไหมลูก
มือโดนเฉยอะมือโดนของอัน
อ๋อกระเด็นใส่แล้วเหรอ
มันมันพุ่ง
เอาตีแหละอืมอืม
พี่เพียว
จะตีได้เราจะพุ่งเตะป๊าป๊า
พี่เพียวเทอันนี้ใส่น้ำ
จะจีได้ไงจะ มันจะพุ่งใส่
อ๋อเผ็ด
โอ้โอ้โอ้
ป๊าป๊า มันพุ่งเหรอลูกมานี่มามานั่งกันตรงนี้มา
ต้องพุ่ง
อืมเอาหันหลังให้แล้วอืมหันหลังให้
เนี่ยมันพุ่งเหรอ
อ๋อ
อ๋อที่รักที่พุ่งเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยคือพี่ก็เสียบแบบ
เราหนูเรากินกับพริกก่อนโอ้ยหนูคือชอบโคตรนะ
อืม
กลับไปชอบคลิปละพี่ยายซื้อให้
ก็ต้องเธออีกของน้อง
อืมกระเด็นไหมกระเด็นไหมเอาแล้วกระเด็นแล้วลูกอ๋อป้าบังให้
รอ
เดี๋ยวไม่เอานี้ให้
ได้กระเด็นใส่ป๊าป๊า
อ่ะ
แขน
อ่า
ดูดิกระเด็นใส่อืมคิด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 ผมนั้นก็บอกบอกเลยนะ
มามาครับมา
มันจะพุ่งอ่ะ
มาไม่พุ่งหรอกมามา
จะพุ่งใส่อันอีก
อ่า เออ บังให้เลย
โอเควางให้มันจะพุ่ง
เออ
ตรงนี้ก็พุ่งเหมือนกัน
อืม
พุ่งเหรอลูกมันไม่พุ่งนะ
มันเป็นฟองอ่ะ
ไม่มีจานให้หนูเหรอ
ฮะ
จาน
อืม
นี่เด้นี่
โอเค เอซี
นี่ จาน
ได้หนู ทำร้อนนี่แหละ
อันนี้อันนี้อันนี้ร้องลูก
แต่ว่าเอานี่ก่อน
อืม
มันร้อนมากรถไฟได้ไหมพี่
อืม
บังหน่อยบังหน่อยอันกลัวมันจะพุ่งมันจะพุ่ง
อืม
พุ่งอะไรเนี่ย
ตรงนี้มันจะพุ่งอีกอ่ะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวป้าบังให้แล้ว
มันก็มันก็มันก็กระเด็น
เนี่ยจะเอาสามชั้นไปฝั่งนู้น
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
นี่เอาไปฝั่งนู้นเออ มันจะกระเด็นไปทางนู้น
อันนี้ก็แซ่บดีพี่ลองชิมมึง
เนื้อโคขุนอร่อยมาก
ขึ้นแล้ว
อร่อยไหม
อย่าย่างนานเออเอาไปแล้วไม่ขึ้นไปแล้วลูก
อ๋อ พ่อเราเมื่อยแล้วพ่อเราเมื่อยแล้วก็เลยไม่ได้หิวก็หิว
มา
อันนี้ต้มไม่ดีกว่าเหรอพี่รัก
ต้มให้ลูกเลยดีกว่าจะย่าง
ต้มก็ดีกว่าเนาะเนาะแล้วอันเนาะต้มเลยนะลูกอันนี้ใส่กรอบอะไรไม่ต้ม
ต้มไหม
ไม่อยาก
ให้ ต้มใส่เลย
ย่างด้วยย่างด้วย
ก็เนี่ยกิน
มันเป็นซอสย่างแล้วอ่ะ
เราอยากได้นี้อ่ะอยากได้น้ำจิ้มหมูกระทะ
เดี๋ยวบ่มีเหรอ
นี่ก็มาจิ้ม
อุ้ยแต่
นี่นะ กินอันนี้ไม่เป็นเหรอ
อ่าเรียบเลยล
เเดี๋ยวบ่มีเหรอยังไม่ได้ซื้อมานั้น
ตรงนี้แหละจะได้ไม่กระเด็นใส่
บ่ได้แวะใดเลย
ที่มันบอนอ่ะ
จาน
อันนี้น้ำว่ายน้ำเป็นเสียอันนี้ที่แล้วเป็นชีสอันนี้ใส่พวกแซนด์วิชไงแต่พี่เอามานี่สิ
อ่ะอย่าไปที่เป็นหมูกระทะอย่าไปกินเพนไฟราย
อืม อืมมันมีน้ำตาลเหรอลูก
นี่ให้ตรงนี้ไง
ใช่
อืมอืมอืม
บ่หยิบมาเลยอ่ะ
ตอนเนี้ย
ไม่ได้พี่ได้พลอย
กินนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าพาไปกิน
ฉันโดนเนี่ยโดนขาหนาไฟหน้าอยู่ตรงไหน
มาพลอยนี่
ไหน
อืมขอบคุณ
แดงๆเลยอ่ะ ตรงนี้มันแดง
พ่อแม่นี่เออเออเส้นหมูใส่นะ
เจ๋ตรงนี้ยังไม่แดงเหรอ
หนูใส่ชีสแซ่บปะ
อืมอืม
อะไรเหรอ
น้องเราพุ่งไฟหน้าดีอ่ะนั่งเบรกก็เลยกัน
ตัวย่างของลูกอ่ะ
อ้า
เนาะเอาที่รักเอาย่างให้ลูกอีกหลายอันดิ
ไม่อยากกินอ่ะ
เอา
อยากกินอ่ะใช่ก็มันไม่มันไม่เหมือ
อืม
น
ให้กันนั่นแหละ
มันไม่เหมือนที่มันอันนี้อ่ะ
มันก็ทอดแหละ
ทอด ลูกต้องการทอด
คือคือ
อ๋อหนูทอดเมื่อวานนี้สองรอบพี่เพียลูกพี่เพียกับน้องพลอยกินสองรอบหนูทอดกินสองรอบ
โอ๊ย เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มันแข็งอยู่ เดี๋ยวค่อยไปทอดเลยแข็ง
เนี่ยกินนี่กินได้แล้วเนี่ยเป่า
ยังไงเอาวางไว้ที่ทูบ
นี่ครับเรื่องสีสวยมากเลยเยารถวะอืม
โอ้อัน
อู้
เออพี่
อื
ที่รัก
ม
ไฟมันสีสวยส่องสว่างฮะ
โคที่รักไปไหน
อุ้ย
ไหนที่รักเอ็ดูดิ
อืม
ไหนดูเนี่ย
อร่อย อร่อยบุ้นเส้น
มันจะ
อะไร
คือมันจะโอเค
ให้รักกินดิที่รัก
โอเควางไว้ตรงนี้แล้วกัน
เขาไม่อยู่อ่ะเขาเพลียมากกว่า
คนนั่งมาเพลีย คนขับรถไม่เพลีย
โอ้ย
เพลีย
มีด้วย
ที่รักโค้กที่รักไปไหน
อืม อ๋อนี่ครับ ไม่ใช่เอามาจากสกลเลยนะเนี่ยเหนียวนุ่มมาก
ส่งตรงมาจากสกล
อืม อืมน้องโคคุณพลยังคำ
โอ้ย
อืม
ยำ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 
ย่างให้แม่กิน
ยำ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 
ยังมื้อเย็นให้กิน
อย่าเล่นสิอลัน
อืมเย็น
ไงแล้วก็เอาออกเอาออกให้มัน
อืม
โอ้ยความกินบ่เป็นเด้
ให้มันแห้งนี่ไง
กินยัดชูไปน้ำ
มันบ่เคยกินแต่เชื่อ
มันแห้งแล้วเอาออกเหรอไงไง
เอ้ยหนูกินไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย
เออมันเทจังซี่กับเฮ็ดจังซี่เลยพี่ เอามาห่อเนี่ยเอามาห่อพวกนี้ให้ได้กิน
โอเค ยังไง
อะไร
ยังไงหายร้อนแล้วจับดูดิ
อร่อยวุ้นเส้น
แล้วก็ย่าง
ครับ ปลาขี้วุ้นเส้นกินก่อน
เนี่ย
แล้วก็จิ้มอยู่เลย
ก็หายร้อน เนี่ยมันหายร้อน
ถ้าหนูไปกินอยู่ร้านอย่างเงี้ยหนูกินแบบอืมพี่เอ้ยหนูทำไม่เป็น
ไอ้ยีด้วย มันจะใกล้หายร้อน
กับเพื่อนนะไปกินเนาะ
เราต้องอย่างนี้คือเดี๋ยวจะถึงจะ
ยาปากสุก
อืม
เขาว่าสิแหละยาปากสุกคนที่รู้ว่าเขาบ่เคย
หายร้อน เอาให้ดู
กิน
กินซะนะ
อ่าหายร้อนไปเรื่อย
ไปกินไหม ย่างไหมอ่ะ
เอาไปย่างทางนู้นเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ลูก
ยังไง
สามชั้นอ่ะ
ยังไงรอ มันแห้งเดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยวรอ
ครับ
รอก่อนมันก็จะแห้งแล้วไงใครจะแห้งแล้วมัน
อันอัน
อันนี้อันนี้กูเล่นใช่ไหม
ก็หายร้อน ไม่ใช่ก็หายแห้งอ่ะ
ไม่ใช่ครับพูดว่าพอดี
ที่ใส่แห้งอยู่เนี่ย แล้วก็เอาออกแล้วก็กิน แล้วก็แห้งเหมือน
กิน
พี่เพ
กันนะ
เออกิน
ลพี่เพลไม่ได้ทำอะไรพี่เพลย่างเหรอเนี่ย
เอาพี่จะไม่กินชีสเหรอ
เอาเดี๋ยวเขาย่างเอามันกินย่าง
เป็นเลย
เนี่ยมันก็
ขึ้นกัน
จับดูดิ
จับดูสิครับ
อืม ไม่กินลูกโอ้ระเบิดแล้วเหรอ
โอเค
มันหมูมันเยอะไงพี่มันเยอะกว่าเนื้อ
อ่ะ
งั้นขอรอก่อน โอเค
อืม
ยังไงมันจะมัน
หอมหน่อย หอมหน่อยเลย
จะใกล้
หอมหน่อยเลย
จะใกล้ปิ้งแล้ว
หอมหน่อย
ดู
หอมหน่อย
จะใกล้รอเดี๋ยวเราก็รอ
หอมหน่อย แม่
หอม
ก่อน
แพรวขอหอมหน่อย
มามีก่อน อืม อืม อือหือ
อยู่เป็นค่ะ
อืม
อยู่เป็น
อืม มันร้อนเนี่ยด้วย
เออกระเด็นกระเด็น
อันนี้จะกวนกับน้องพลอยอีกไหมเนี่ย
ดูดู โอ้โห
อืม
ยังไงเดี๋ยวก็ออก
เดี๋ยววันนี้ย่างหมูกระเทศจะเองกิน
แต่ร้อนยัง
เหมือนได้แพ้ว่ามาหนิกวนเขาคืออย่างบักเลยอันอ่ะ
ไม่ร้อนมันร้อนแค่นี้เอง
บัก
ไป
เดี๋ยว
โลกจิต
เลย ไปเลย
เดี๋ยว
เอิญนั่นจีแบบนี้
ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย
จำมัน
ไปเลย
คู่กัดกันทุกคนอะไรลูก
มันร้อนถูก
ไอ้นี่เด้อมันเส้นโดนลูก
โทษโอ้มันเส้นอยู่เลยโอ้ป้าขอโทษลูก
โอเคให้มึงก่อน
อืมป้าขอโท
เช็ดมาก่อน
ษ
อืมมันเหนียวอ่ะ
อืมมันเหนียวนุ่มลูก
อืม
ร้อน
อันเช็ด
อืมอืม
ร้อน
มันจะไปล้างมือ
ป้าไปล้างมือไปอ่ะเอาฉีดฉีดฉีด
อ่ะ
อืม
เออ
ล้างมือ อ่า
นั่นตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
อ่า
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 โอเค
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยมันไม่แห้ง
อ่า
ต้องขอด้วย
อืม
อืมอืมร้อนอ่ะดังเลยดู
โอ้ป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจ
อะไรนะ
อืม
อืม
ดูกระโดดเลย
มันกระเด็นลูกโอ้ยเดี๋ยวบ้าไปกินก่อนแม่มันกระเด็นไปโดนลูกได้ไงเดี๋ยวกินมั่งเลย อือหือถ้าเปล่าว่าอืมเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ก็อันนี้อ่ะมันก็เหนียวเหมือนกันอ่ะ มันเหนียวเยอะเลยอ่ะ
ไปล้างมือป่ะ
ไหนรู้มันเหนื่อยตรงไหน
อ่ะเช็ดเช็ดอีกเช็ดอีก
ฉีดอีกลูก
อ่ะไปล้าง
เอาเพียมันนี่มา
ปิดให้ลูก
ว้าว
เป่าก่อน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
มันเยอะไหมคะนะลูก
บันท่านเป็นไหม
โอเคโอเค
อืมแต่ว่าอย่าอย่ากินไหม้มากนะ
อืม
ต้องกินแบบว่าแบบพอดีพอดีแบบแบบ
อ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอ่ะ
อืม
พอแล้วล
มาทุกคูน
ก มันก็จะขนาดนั้นเลยหรือมันไม่ใช่เหนียวความสกปรกของหนูแล้วลูกที่เหนียวเหนียวที่หนูกินน่ะ
มันดู โอ้ยมันหกก็มันดู
นี่แหละครับ
เด่นเห็นมาแพ้เบิ้งมันแดง
นั่งกินแบบ ง่ายๆแบบอะไรมีก็กินไปก่อนครับตอนเนี้ย
มันก็ไปตรงนี้
โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตรงนี้ดิ
สวัสดีครับ
อยากได้อัน
สวัสดีค่ะบ๊าย
สวัสดีค่ะ
อยากได้ล้างแกงใหม่ๆ
บายแล้ว อะไรแล้วบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
อืม
คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ มานี่แล้วอันมาแล้วมาแล้ว.